各位泰国朋友，大家好，今天我们来说一说风水。ครับสวัสดีครับเพื่อนๆคนไทยทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องฮวงจุ้ยนะครับ เอ่อสมัยก่อนนะครับ คนจีนสร้างบ้านนะครับ เขาจะท่องอยู่ในใจเสมอ เรียกว่าอีซานปัง水นะครับ จะสร้างบ้านอีซานปัง水นะครับ ตามในรูปภาพนะครับเอออันนี้เขาเรียกว่าอีซานปัง水นะครับ เมื่อบ้านสร้างเสร็จเขาจะสร้างเป็นบ้านแบบ四合院นะครับ อันนี้ก็คือจีนโบราณนะครับ จีนเมื่อก่อนเขาสร้างบ้าน เขาจะหาหลักฮวงจุ้ยแบบนี้นะครับ แต่สมัยนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนหรือคนไทยใช่ไหมครับ เออคิดว่านะคนส่วนมากนะครับ หาที่สร้างบ้านตามใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราอยู่ในคอนโดนะครับครับฉะนั้นเมื่อเราเป็นสมัยใหม่แล้ว เราอยู่คอนโดแล้วเออเราจะเลือก เราจะมาทำยังไงบ้าง ให้มันตามหลักฮวงจุ้ยบ้านของเราอยู่แล้วจะได้อยู่เย็นเป็นสุขเสริมโชคอ่าร่ำรวยเงินทองครับ อ่าก่อนอื่นนะครับ ที่เราจะเข้าถึง พูดถึงว่า คนจีนสมัยใหม่นี้เขาถือฮวงจุ้ยอย่างไงนะครับ ผมก็ต้องขออธิบายก่อนครับ ผมไม่ใช่เซียนเสียนะครับ ภาษาจีนนะเซียนเซิงนะครับ我不是风水先生ฉันไม่ใช่เซียนเสียที่ดูฮวงจุ้ยนะครับก็ไม่ใช่อาจารย์ที่ดูที่นะครับ也不是什么看图那个呃山水的大师นะครับ ผมเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งนะครับก็แค่เอาเคส ที่เพื่อนเมืองจีนที่เขาถืออย่างไงปฏิบัติอย่างไงบ้าง มาเล่าสู่ให้คนไทยทุกคนฟังนะครับครับก่อนอื่นนะครับที่เราจะเข้าสู่ว่าคนจีนเขาถืออย่างไงบ้างนะครับ ในสมัยใหม่ที่เราอยู่กันคอนโดนี้นะครับ เขาปฏิบัติกันยังไงบ้างนะครับ เราจะดูคำศัพท์สักหน่อย อันนี้ก็คือจะมีภาษาจีนสักห้าหกตัว จริงๆมีเยอะนะครับเอาออกมานิดหนึ่งที่เกี่ยวกับ ไอ้เรื่องที่จะพูดถึงนี้นะครับคำแรก风水นะครับ ภาษาจีนนะครับ风水นะครับ风水อันนี้คือ风水ที่เราเรียกกันฮวงจุ้ยนะครับ จริงๆมาจากภาษาจีนนะครับ ภาษาจีนเรียกว่า风水风ก็คือลมนะครับ水ก็คือน้ำนะครับ ก็หมายถึงว่า สถานที่เหมาะ ทำมาหากินหรือสถานที่เหมาะที่พักอยู่อาศัยนะครับ หรือสถานที่เอ่อที่ดีที่เราดำรงชีวิตอะไรก็风水นะครับบ้านไหนเรียกฮวงจุ้ยนะฮวงจุ้ยข้อที่สอง四合院อันนี้四合院แบบสร้างบ้านของคนจีนแบบหนึ่งนะครับ四合院ก็คือถ้าบ้านสร้างเสร็จก็จะมีบ้านหลักนะครับ บ้านเป็นหลักข้างๆจะเป็นบ้านตึกอาคารประกอบนะครับ เป็นอย่างนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือประตูนะครับ ประตูเข้าบ้าน อันนี้มีอันหนึ่งนะครับ ภาษาจีนเรียกว่า四合院ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ四合院ข้อที่สาม一山傍水อันนี้อีนะครับ山傍水นะครับ水น้ำเหมือนกันนะครับ依山傍水ตัวนี้อีนะครับอีกับ傍สองตัวนี้จริงๆความหมายเท่ากันแปลว่าพึ่งพิงนะครับฉะนั้น依山傍水ก็คือพึ่งพิงน้ำกับภูเขานะครับ依山傍水หมายถึงตามในหลักฮวงจุ้ยของจีนก็คือข้างหลังเราต้องมีภูเขาให้บ้านเราเลยพึ่งพิงนะครับ傍水ก็คือน้ำอาจจะอยู่ข้างบ้านนะครับอันนี้นอนน้ำนี่มันไม่ใช่เป็นบ่อน้ำบ่อน้ำตายครับต้องมีน้ำที่ไหลหรือว่าจะเป็นสระทะเล ทะเลสาบทะเลอะไรใหญ่ๆนะครับกับอีสานปัง水ไม่ได้เอาบ่อน้ำที่น้ำเน่าเหม็นไม่ได้นะครับโอเคก็ที่สี่เจ้าปี้นะเจ้าปี้ เจ้าปี้ เจ้าปี้ก็คือเมื่อกี้บอกว่าไอ้นี่เป็น四合院คนจีนเสร็จแล้วจะมีบ้านเปรียบสร้างเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับอ่าประตูอยู่แถวนี้อ่าประตูกำลังไปขึ้นไปประตูอยู่นี้เมื่อเข้าเปิดประตูเปิดประตูประตูได้เข้าไปเขาจะมีผนังนี้นะครับปีนผนังกั้นอยู่นี่เลยเพราะว่าเราเปิดประตูเข้าไปปุ๊บอ้าวมองไม่เห็นอะไรเลยมีแต่ผนัง มีแต่ผนังอยู่นี้สร้างอันหนึ่งนะครับสร้างปิดอยู่นะครับเอ่อแต่งลวดลายสวยงามนะครับมองข้างในไม่เห็นเราต้องเดินออกจากสองข้างนี้อ้าวถึงจะมองเห็นว่าสภาพในบ้านเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเจ้าปี้นะครับเจ้าปี้ ข้อที่ห้าอันนี้ก็คือชง โอเคอันนี้คือภาษาจีนเหมือนกันบ้านเราก็เรียกชงใช่ไหมครับชงนี้ ถ้าความหมายเดิมๆหมายถึงอ่าเราชงกาแฟกดน้ำเอาน้ำไปชงไปราดนะครับชงตามที่ฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าชงชงในฮวงจุ้ยก็คืออะไรครับ ไม่ถูกกันใช่ไหมครับขัดกันไม่ถูกกันเขาเรียกว่าชงที่เรียก穿堂煞อันนี้穿堂煞หมายถึงว่าผ่านทะลุไปเลยนะครับเอ่อ煞นั่นเป็นเรื่องที่ไม่ดีมาก นะครับเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับเอ่อตัวที่เจ็ดนะครับฟออังฝัง ฝังฝังก็คือ บ้านหรือว่าห้องนะครับบ้านหรือว่าห้องครับทั้งหมดนี้มี อักษรจีนที่เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยนี้นะครับมีแค่นี้ก็เรามาดูกุนจีนสมัยก่อนนี้นะครับเมื่อ สร้างบ้านเสร็จเราว่าแล้วครับข้างหลังต้องเป็นภูเขาใช่ไหมครับข้างหน้าหรือลาดบ้านต้องมีน้ำไหลผ่านน้ำเป็นไหลผ่านนะครับเขาเรียกว่าเป็นสถานที่เหมาะสร้างบ้านที่สุดถูกหลักฮวงจุ้ยที่สุดนะครับเมื่อสร้างเสร็จก็จะสร้างเป็นบ้าน 四合院บ้านเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนี้นะครับมีเจ้าปี้กั้นไว้นะครับและทำไมเขาต้องมีไอ้นี้กั้นไว้นะครับเปิดประตูเข้าไปต้องมีผนังนี้กั้นไว้นะครับไม่ให้เรามองเห็นข้างในบ้านนะครับเราก็มาดูทำไมก็ต้องมาทำอย่างนี้แต่สมัยนี้เราจะเลือกสถานที่สร้างบ้านตามอำเภอใจไม่ได้แล้วครับใช่ไหมครับเพราะเราต้องอยู่ในคอนโดนะครับเราไม่ใช่มหาเศรษฐีจะไปสร้างที่ไหนก็ได้นะครับฉะนั้นคนส่วนใหญ่ประชาชนเปรียบชาวบ้านเปรียบเรานะครับเราก็ต้องอยู่ในคอนโดนะครับฉะนั้นในคอนโดเมื่อเราอยู่บ้านซื้อบ้านซื้อคอนโดเราจะปฏิบัติอย่างไงนะครับจึงจะช่วยให้เราอยู่เย็นเป็นสุข มีร่ำรวยเงินทองนะครับสุขภาพแข็งแรงครอบครัวมีแต่ความสุขนะครับเรามาดูเพื่อนคนจีนของผมเขาปฏิบัติยังไงหรือเขาจะหลีกเลี่ยงอะไรบ้าง ว่าเมื่อซื้อคอนโดแล้วจะไม่ให้เป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับเรามาดูสิ่งแรกอันแรกๆก่อนนะครับสิ่งแรกที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือภาษาจีนเขาเรียกว่าอะไรเหมือนชงนะครับโอเคนี่คือเหมือนชง เหมือนอย่าลืมคำสั่งนี้เหมือนตัวนี้ประตูนะครับชงเหมือนชงก็คือประตูชงนะครับเหมือนชงนี้ความหมายก็คือเมื่อเราเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ อ้าวเห็น เห็นอะไรครับเห็นห้องน้ำเลย นะครับเห็นห้องน้ำเห็นที่นั่งโถส้วมอ่าเห็นที่ทำเราปลดทุกข์ปลดเมานะครับก็เรียกว่าเหมือนชงเพราะว่าคนจีนว่านั้นในห้องน้ำเป็นที่เราปลดทุกข์ปลดเบาใช่ไหมครับมีกลิ่นเหม็นอะไรนะครับถ้ามาเปิดประตูเข้าไปมันก็กลิ่นจะออกจากประตูใหญ่ของเรามาเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากไม่ถูกกับหลักของฮวงจุ้ยนะครับอันนั้นก็คือเราจะหลีกเลี่ยงแบบนี้นะครับโอเคอันที่สองครับสิ่งที่สองที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือต้าเหมิน 吃小门สิ่งที่สองก็คือต้องหลีกเลี่ยงนั้นก็คือเขาเรียกว่าต้าเหมิน ต้าเหมินก็คือประตูใหญ่小门ประตูเล็ก吃กินต้าเหมิน吃小门ก็คือประตูใหญ่กินประตูเล็ก เพราะว่าเราอยู่กันในคอนโดใช่ไหมครับอ่าแต่ละชั้นนั้นอาจจะอยู่กันสามบ้านสี่บ้านก็แล้วแต่นะครับตอนที่ผมอยู่จีนนะครับบางทีนี่สี่ประตูเลยครับอยู่ชิดๆกันเลยนะครับ นะครับก็จะมีโอกาสรับประตูตรงกันข้ามกันใช่ไหมครับถ้าหากว่าทั้งสองบ้านอ้าวประตูเขาสร้างมานี่อ้าวประตูของเขาก็อย่างนี้ของเราก็อย่างนี้ไม่มีอะไรตั้งแต่เขาออกแบบมาต่างคนต่างอยู่ไปไม่มีปัญหาแต่อยู่ๆวันนี้บ้านนี้มาขยายประตูเลยโอ้โห ตอนนี้เป็นเรื่องเลยนะครับเพราะว่าประตูเขาใหญ่เขาจะกลืนเราไปหมดเลยครับอันนี้เราก็ต้องหลีกเลี่ยงเราก็จะไม่อยู่เราก็จะไม่ยอมก็จะเป็นเรื่องนะครับ โอเคข้อที่สามที่ต้องหลีกเลี่ยงนะอยู่ในคอนโดนะมีอะไรบ้าง นะครับก็คือเขาเรียกว่าไข้เหมือนเจี้ยนเจ้าผู้ที่รับเหมาก่อสร้างหรือคนที่ขายที่ขายบ้านนะครับเขาอาจจะออกแบบบางทีอาจจะผิด สังเกตหรือไม่ได้ ตามหลักเพราะว่าเพื่อจะได้ขายถูกๆนะครับออกแบบมาก็บางทีไม่ตรงนะครับอ่าแบบนี้ที่ไม่น่าซื้อก็คือบ้านที่ออกแบบอย่างไม่น่าซื้อก็คือเปิดประตูเข้าไปแล้วก็เห็นห้องครัวเห็นเครื่องครัวที่เรากำลังทำกับข้าวนะครับเอ่ออันนี้ก็ส่วนที่ในบ้านนอกของเราเมืองไทยนี่ก็มีเยอะนะครับผมก็ชอบไปบ้านนอกนะครับ บางทีเราเดินผ่านเดินข้างถนนก็เอ้าอะไรว่าเห็นห้องครัวอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็เดินคุยกับเขาเขาก็ทำกับเขาไปนะครับอ่าฉะนั้นก็คือถ้าตามหลักฮวงจุ้ยแล้วเขาจะถืออย่างนี้ไม่ดีเราต้องหลีกเลี่ยงนะครับถ้าเป็นห้องครัวเราก็ปิดให้มิดชิดอย่าให้เขาเห็น หรือก็ประตูนี้เราต้องมีอะไรมากั้นไว้ นะครับอ่าไม่ใช่เปิดประตูเข้าไปก็เป็นห้องครัวเลยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะ ตาม ฮวงจุ้ยนะครับเอาที่ข้อที่สี่ข้อที่สี่นั้นสิ่งที่เราต้องหลีกเลี่ยงก็คือ อ่านกวงฝัง อ่าน กวง ฝังฝังเบียร์บ้านหรือว่าห้องก็ได้นะครับอ่านกวงหมายถึงเสียง เสียงไม่พอเสียงมันมืดมืดมืดห้องมืดหรือบ้านมืดมืดนะครับอ่านกองฝังก็คือบางทีเช่น เราอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองหลวงนะครับโอ้โหที่อื่นเขารอบรอบสี่รอบเขาสร้างตึกคนไปสูงนะครับทำให้บ้านเรา เป็นเดือนเป็นปีเป็นวันไม่เห็นแสงแดดสักนิดเลยนะครับหรือ ห้องไหนห้องหนึ่งนะครับไม่มีหน้าต่างสักบานเลยนอกจากประตูไม่มีหน้าต่างไม่มีเสียงอะไรเข้ามาได้นะครับถ้าที่อยู่เมืองจีนนะครับถ้าใครอยู่บ้านแบบนี้ อยู่ในห้องแบบนี้นะครับเอ่อมักจะมีครับปวดข้อปวดเขียนปวดคอปวดหลังนะครับ จะเป็นบ่อยเป็นประจำนะครับไอ้นี้เขาก็ถ้าเจอบ้านออกแบบเป็นแบบนี้เราก็จะไม่ซื้อเราไปแบบที่ห้าที่คนจีนไม่เอานั้นก็คือเขาเรียกว่า เอ่อจงกงฉู จงกง ฉูอันนี้แบบที่ห้านี่หมายถึงว่า ห้อง ทำกับข้าวหรือห้องครัวของเรานะครับไปอยู่ที่ศูนย์กลางของ ในบ้าน นะครับเพราะในศูนย์กลางของบ้านนั้นก็เป็นจุดที่สำคัญนะครับไม่ว่าอะไรก็แล้วศูนย์กลางมันเป็นจุดสำคัญใช่ไหมครับฉะนั้นบ้านของเราก็เหมือนกันเป็นถ้าศูนย์กลางเป็นจุดที่สำคัญแต่ถ้าการเราออกแบบ เอาห้องครัวไปตั้งอยู่ตรงกลางนะครับมันก็ไม่ถูกหลักนะครับถ้าอยู่นานแล้วคนเราจะชอบมี โรคประจำตัวอะไรนี้มีบ่อยๆนะครับนะครับแล้วก็เพราะว่าในบ้านตรงกลางนั้นเรามีไฟมีความร้อนไปอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับอาจจะทำให้สมาชิกในครอบครัวนี้นะครับมีปากเสียงทะเลาะกันบ่อยๆเป็นประจำนะครับอันนี้ก็คือต้องหลีกเลี่ยงเราจะไม่ซื้อบ้านที่แบบว่า ห้องครัวไปอยู่ที่ตรงกลางบ้านนั้นนะครับอันนี้คือแบบที่ห้าที่เราต้องหลีกเลี่ยงนะครับต่อไปก็คือแบบที่หกนะที่ริ้วแบบที่หกมันจะเป็นอะไรบ้างนะครับเรียกว่าฝังจงฝัง ที่ริ้ว ฝังจงฝังอ่ะครับเมื่อกี้เราก็ฝังเราก็บอกแล้วว่าเป็นห้องก็ได้ใช่ไหมครับ หรือ เอ่อเป็นบ้านก็ได้ฝังจงฝังหมายถึงว่าในห้องยังมีห้อง นะครับเราตามรูปภาพของเราก็คือในห้องนี้มีห้องหนึ่งหรือมีห้องในห้องหนึ่งต้องผ่านห้องนี้ไปจึงจะเข้าไปได้นะครับเราดูตามรูปภาพนะครับไอ้แบบนี้ ภาษาจีนเรียกว่าฝังจงฝังนะครับถ้าบ้านไหนออกไปเป็นแบบนี้คนที่อาศัยอยู่บ้านนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็มักจะแหละครับมีเมียน้อย นะครับถ้าเป็นผู้หญิงฝ่ายหญิง ก็จะมีชู้นะครับก็คือทำให้ครอบครัวไม่ค่อยมีความสุขมักจะนอกใจกันนะครับแล้วก็ต้องหลีกเลี่ยงในบ้านไปสร้างห้องในห้องไปสร้างห้องเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะครับก็จะไม่ให้มีแล้วก็ฝังจงฝังนะครับโอเค ข้อที่เจ็ดนะครับอ่าที่ชีจง 第七种เขาเรียกว่า穿堂煞เมื่อกี้บอกว่า穿堂煞煞อันนี้穿堂穿堂แปลว่าข้ามทะลุบ้านไป อ่าถ้าพูดถึงว่า煞ตัวนี้คนจีนนี่หมายถึงเรื่องที่ไม่ดี นะครับ穿堂煞หมายถึงข้ามทะลุไปเลยนะครับความหมายก็คือบ้านของเรานั้นเมื่อเปิดประตูบ้านที่เราจะเข้าบ้านเปิดด้วยปุ๊บนะครับเราก็จะเห็นนั่นแหละครับอีกบ้านประตูอีกบ้านหนึ่งเมื่อเปิดปุ๊บก็ทะลุเข้าไปถึงหลังบ้านเลยเขาเรียกว่า穿堂煞นะครับหรือเราเปิดประตูที่จะเข้าบ้านเปิดด้วยปุ๊บโอ้โหเห็นหน้าต่างเลยนะครับหน้าต่างมองไปข้างนอกอย่าง ไม่มีอะไรปิดกั้นเลยเขาเรียกว่า穿堂煞นะครับแล้วคนจีนทำไมไม่ชอบแบบนี้เขาถือว่า ถ้าประตูเปิดปุ๊บบานหนึ่งเห็นอีกบานหนึ่งทะลุทางหลังบ้านก็คือเงินทองทุกอย่างเข้าบ้านเรามานี้ นะครับเก็บไม่ได้ นะครับหรือเปิดปุ๊บเห็นหน้าต่างเลยก็คือสิ่งของสิ่งดีๆเข้าบ้านของเรามาเงินทองที่หาไหนไม่อยู่เลยเปิดออกไปเลยนะครับฉะนั้นการออกเปรียบแบบนี้ก็ไม่เอานะครับต่อไป เปรียบที่แปดเปรียบสุดท้าย ที่คนจีนถือ ที่บ้านออกแบบเป็นมาอย่างนี้เราก็จะไม่เอานั้นก็คือเขาเรียกว่าจง อ่าเว่ยยี่ จงกง อ่ามันก็จะกคล้ายๆกับอะไรครับ ก็คล้ายๆอันนี้ ก็คือ ห้องน้ำห้องน้ำนะครับ มาอยู่ที่ศูนย์กลางของอะไรครับ ศูนย์กลางของบ้านนี้โอเคครับอันนี้ก็คือที่ เพื่อนในเมืองจีน ที่เขาอยู่ซื้อบ้านซื้อแฟลตซื้อคอนโดนะครับคือเพราะว่าบ้านเราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราต้องซื้อเมื่อเขาออกแบบมาแล้วเราจะไปหันเตะก็ไม่ได้นะครับเราจะ หลีกเลี่ยงอะไรบ้าง ถ้าบ้านออกแบบแบบนี้เราจะไม่ซื้อนะครับแต่ถ้าเราซื้อแล้วมาเรามีผู้กรณีเจ็ดแปดอย่างนี้มีเคสแบบนี้มาเลยมีอยู่เราจะแก้ยังไงนะครับแต่ละเคสฉะนั้นครับถ้าทุกท่านสนใจนะครับเออคลิปหน้านะครับผมก็จะไปรวบรวมมาข้อมูลนี้แต่ละเคสยังไงนะครับเราจะมาแก้ยังไงนะแก้เคสยังไงนะครับจึงจะทำให้บ้านของเราทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะครับร่างกายแข็งแรงนะครับมีแต่ความสุขหาเงินหาทองร่ำรวยเงินทองนะครับหน้าที่การงานก็ก้าวหน้าเจริญนะครับส่วนวันนี้เราก็แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ